ฉันได้มีของ
เฮ้ยไอ้นี่โปรแล้วเนี่ยมีของแน่เลย พวกโดนคนนี้ตีตายง่ายเป็นผักเลย โอ้โห ชัดเจน
แล้วพวก เจมอีโมอ่ะ
ผมใส่ Timberland แล้วก็ flip flop แต่งตัวเป็นอย่างเดียวนะมันฮิปฮอปแต่ไม่ใช่ฮิปแท้ก็ไม่มีติปน้อง
ที่หลังแตก
SA นั่นที่เชอร์บอนนี่ไม่มีแซดไม่มีใครแบบพี่ซอไม่มีฮอนนี่เพื่อนกูบอสกับไอเจแต่ไม่มีเพื่อนชื่อจอนนี่ไม่ใช่ประเภทที่วันวันฟังนางสีแดง I'm sorry เดินอยู่ในโรงเรียนก็ all eyes on me เดี๋ยวเรียกกูไทยแพ็ค that's what they call me ทำอะไรก็ทำให้สุดกลุ่มไม่มีพอดีและจะทำมันต่อไปหากลมหายใจยังพอมีครูเขาบอกกูแรป แรปมันอยู่ทั้งวันแรปอยู่ในโรงเรียนใครไม่ชอบก็ช่างมันน้องน้องเขาบอกว่าแรปไปฟังหน่อยตั้งใจฟังเพราะไม่ได้แรปไปฟังบ่อยมาจากพรแสวงไม่มีพรสวรรค์ตั้งแต่12ยันตอนนี้ไม่เคยคิดหยุดที่จะฝันไม่มีโชคดีไหนก็โชคดีไปเติมดีแต่หากว่าโคกมีอย่าอิจฉา if you can do it like me After school I'm the best. Yeah I'm a เปรียบเทียบมันคนละเกรด ผมฟังเพลงป๊อปแต่ผมฮิปฮอปผมใส่ Timberland แล้วก็ flip flop แต่งตัวเป็นอย่างเดียวนะมันฮิปฮอปแต่ไม่ใช่ฮิปแท้ก็ไม่มีติปน้อง
I'm a schoolboy king. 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 I'm a schoolboy king.
กูใช้แรป make money มามากกว่า 5,000 เบื่อพวก wannabe ที่อยากจะได้จะดังกับเขามั่งกูยึดมั่นอุดมการณ์มันก็
โอ้ยอดมนุษย์จริงอะเทรดยังเทรดไม่ได้คิดดู
ที่แต่งจากเพลง cover motherfucker doper นั่นนะ
ไอ้เนี่ยอะไร incident
ไม่รู้จักกันในเฟซมึงลองไปเลื่อนดู
มีของ
ปัญญาอ่อน
มาเป็นทีมคนนี้กู
แหม
เออ
อยู่ทีมมึงไง
beatbox ไอ้เหี้ยนั่นโซโน
หลอง
กูโดนกับมันตั้งแต่แมตช์ที่แล้วละ
หลอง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 
กูไม่ต้องการหรอก OG ไม่ต้องพูด you better show me don't act like you know me only girl I want is Chloe ยังไม่จบมันยังไม่ครบ 18 บาร์มันอาจดูเหมือนตลกว่าที่กูแรปจนแสบตาหยิบโทรศัพท์แล้วมองจ้องมีเนื้อให้ลองท่องถ่ายคลิปแล้วมองกล้องสักพักกูหันไปมองบ้อง Bitch School I'm the best. Yeah I'm a เปรียบเทียบมันคนละเกรด
ไอ้เชี่ยล้าง
ผมก็ฟังเพลงป๊อปแต่ผมฮิปฮอปผมใส่ Timberland แล้วก็ flip flop แต่งตัวเป็นอย่างเดียวมัน
แทงกูบอกว่า
แต่ไม่ใช่ฮิปแท้ก็ไม่มีติปน้อง
ไอ้กันก่อนกันก่อนค่อยพูด
นี่ไง
Schoolboy king. I'm a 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 Schoolboy King.
ไม่ได้สนใจว่าจะดังหรือไม่ดัง ไม่สำคัญว่ามึงจะฟังหรือไม่ฟังมีแค่สองอย่างคือกูจะทำหรือไม่ทำให้คนฟังเขาตัดสินว่าอยากจะจำหรือไม่จำก็เพราะกูแรปก่อนสมัย
อย่าเพื่อนไว้
rap is now สมัยที่ฟังดูบอยกับคริสบราวน์ถ้าคิดว่าเป็นฮิปฮอปมึงก็ควรไปคิดใหม่เพราะพวกมึงมันคิดเล็กแต่ว่ากูไม่คิดใหญ่ยุคที่คนกล้าโชว์เย็ดแต่ว่ากูยัง so fresh ไม่มีพักกู no less คนไม่จริงกู no respect เกิดในยุคคอมไม่ใช่เทปคลาสสิกไม่ค่อยจะอินกับ trap เพราะกูชอบแบบคลาสสิกไม่ใช่เด็ก90เพราะกูเด็กยุค2000แบบพวกกระเด็ดที่อยากจะ trap แต่เพิ่งจะแรปมา2วันเพราะกูเป็นเด็กที่เฟี้ยวที่สุดในหมู่ของนักเรียนชาย I'm a school boy king กูแรปจนเด็กนักเรียนอาย
ก็ทำไมเวย
If you wanna try, if you wanna die, come find me, come find me. If you wanna die, come find me. At the school I'm the best.
เอาเฮ้ย
อย่าเอามาเปรียบเทียบมันคนละเกรด กูก็ฟังเพลงป๊อปแต่ผมฮิปฮอปผมใส่ Timberland แล้วก็flip
เฮ้ยไปรับต่อก่อนไปรับเพื่อนไปรับดิจะตีกูอย่างเดียวเลย
flop แต่งตัวเป็นอย่างเดียวนะมันฮิปฮอปแต่ไม่ใช่ฮิปแท้ก็ไม่มีติปน้อง
อย่าพึ่ง
I'm a school boy king school boy king
ปล่อยสิเฮ้ย
I'm a school boy king school boy king I'm a school boy king, yeah.
มา
โอ้ยเหี้ยมันจะคากูอย่าอุ้มกูเลยวะ
อู้
I'm a school boy king ไอที่กูลอยลอยจริง ต้องหาคนมาคอยพิงเดี๋ยวเซ
เฮ้ยมันตีได้ยังไงวะแรงอินซิเดนต์เนี่ย
At the school I'm the best. You know. At the school I'm the best. Ha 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 ha. YOUNG to the motherfucking know it. Oh yeah. Hey. ในโรงเรียนเนี้ยกูเมาสุดเลยไอ้สัตว์ สักพักกูหันไปมองบ้อง At the school I'm the best. อย่าเอามาเปรียบเทียบมันคนละเกรด You know กูก็ฟังเพลงป๊อปแต่ผมฮิปฮอปผมใส่ Timberland แล้วก็flip flop แต่งตัวเป็นอย่างเดียวนะมันฮิปฮอปแต่ไม่ใช่ฮิปแท้ก็ไม่มีติปน้อง
I'm a schoolboy king. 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 I'm a schoolboy king.
ไม่ได้สนใจว่าจะดังหรือไม่ดัง ไม่สำคัญว่ามึงจะฟังหรือไม่ฟังมีแค่สองอย่างคือกูจะทำหรือไม่ทำให้คนฟังเขาตัดสินว่าอยากจะจำหรือไม่จำก็
เออดีเพื่อน